คำพูดที่พ่อแม่ทำร้ายลูกโดยไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยากชวนคุยเรื่องที่น่าสนใจและใกล้ตัวมากๆ คือคำพูดของพ่อแม่ค่ะ ก่อนจะเข้าเนื้อหา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และคุณจะได้รับเนื้อหาดีๆ แบบนี้อย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หลายครั้งเราอาจจะคิดว่า เอ๊ะ แค่พูดเล่น ๆ พูดไปโดยไม่ตั้งใจ ไม่น่าจะเป็นไร แต่จริงๆ แล้วคำพูดบางคำ มันอาจจะทิ้งรอยแผลไว้ในใจลูกไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ แบบที่พ่อแม่เองไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ทำไมคำพูดถึงมีอิทธิพลขนาดนั้น เวลาที่เด็กได้ยินเสียงพ่อแม่พูด สมองเขาจะบันทึกไว้นะคะ ยิ่งพ่อแม่เป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิต เสียงนั้นมันจะยิ่งชัด และติดอยู่ในใจเขาไปอีกนาน นักจิตวิเคราะห์อย่างฟรอยด์เคยอธิบายไว้ว่าคำพูดของพ่อแม่เนี่ยแหละ จะเข้าไปเป็นเสียงในใจลูก เวลาลูกโตขึ้นมา เขาจะตัดสินตัวเองด้วยเสียงนั้นแหละค่ะ ถ้าได้ยินบ่อยๆ ว่า ไม่เก่ง ไม่ดี สุดท้ายเขาก็จะเชื่อว่าตัวเองไม่ดีจริงๆ งานวิจัยของมหาวิทยาลัยมิชิแกนก็ยืนยันนะคะว่า เด็กที่ถูกตำหนิบ่อยๆ มีแนวโน้มจะโตมาแบบไม่มั่นใจ วิตกกังวลง่าย และกล้าแสดงออกน้อย ตัวอย่างคำพูดที่พ่อแม่ชอบเผลอใช้ อันนี้น่าจะหลายคนเคยได้ยินหรือเคยพูดเองด้วยซ้ำ ทำไมไม่เก่งเหมือนพี่หรือเพื่อนบ้าง ฟังดูเหมือนอยากให้ลูกพัฒนานะ แต่จริงๆ มันคือการเปรียบเทียบที่ทำให้ลูกรู้สึกด้อยค่า ก็เพราะเธอนั่นแหละ อย่างเวลาหนีเหนื่อย พ่อแม่บางคนพูดว่า เราต้องลำบากเพราะมีลูก คำนี้บาดลึกมากนะคะ เพราะเด็กจะโทษตัวเองว่าผิดที่เกิดมา ร้องทำไมเรื่องเล็กน้อย นี่คือการปฏิเสธความรู้สึกลูกค่ะ เขาจะเรียนรู้ว่าความรู้สึกตัวเองไม่มีค่า แล้วโตไปอาจไม่กล้าแสดงอารมณ์ อย่าขี้เกียจสิ จริงๆ บางทีเด็กเขาไม่ได้เกียจคร้านนะ แต่เขายังไม่รู้วิธีการจัดการหรือแค่เหนื่อยเกินไป แต่คำนี้จะฝังว่า ฉันมันแย่ พูดมาก เงียบหน่อย เด็กที่โดนแบบนี้บ่อยๆ จะปิดปากตัวเอง และไม่กล้าแสดงความคิดค่ะ เรื่องจริงที่อยากเล่าให้ฟัง มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ สิบห้า ปี ขอเรียกว่าน้องเอ น้องโตมากับคำพูดตำหนิจากพ่อแม่ตลอด เช่น เรียนไม่ดี เสียเงินฟรี ทั้งที่น้องก็พยายามเต็มที่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้องเริ่มเชื่อว่าตัวเองไม่มีค่า กลายเป็นซึมเศร้า จนถึงขั้นต้องไปพบจิตแพทย์ แต่พอพ่อแม่เริ่มเปลี่ยนวิธีพูด เช่น จากทำไมสอบได้แค่นี้ เป็น คราวนี้อาจจะไม่เป็นอย่างที่หวัง แต่แม่เห็นนะว่าลูกตั้งใจดีมาก น้องค่อยๆ กลับมามีกำลังใจ และผลการเรียนก็ดีขึ้นจริง ๆ มุมมองจากทฤษฎีและงานวิจัย ฟรอยด์บอกว่า เสียงพ่อแม่จะเป็นเสียงในใจลูกไปตลอด คาร์ล โรเจอร์ส นักจิตวิทยาสายมนุษยนิยม บอกว่าการที่พ่อแม่ให้ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข จะทำให้เด็กโตมาเป็นคนที่ยอมรับตัวเอง งานวิจัยจาก Journal of Child Psychology บอกว่าคำพูดบวกช่วยกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจและความมั่นใจ พ่อแม่ควรทำยังไง ลองเปลี่ยนจากคำตำหนิเป็นคำให้กำลังใจ เช่น จากทำไมชอบล้มเหลว เป็น ครั้งนี้พลาด แต่แม่เห็นความพยายามของลูกนะ ยอมรับอารมณ์ของลูก ลูกเสียใจ ร้องไห้ แทนที่จะบอกว่าอย่าร้อง ลองพูดว่า แม่เข้าใจนะว่าหนูเสียใจ หลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบ ลูกแต่ละคนมีเส้นทางของตัวเองค่ะ สะท้อนสิ่งดีที่ลูกทำ เช่น แม่ชอบที่ลูกไม่ยอมแพ้เลย แบบนี้จะช่วยสร้าง self-esteem ได้ดีกว่าแค่บอกว่า เก่งจัง สรุปท้าย คำพูดพ่อแม่มันเหมือนเมล็ดที่หว่านลงไปในใจลูก ถ้าเป็นคำพูดดีๆ เด็กก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแรง มีความมั่นใจ แต่ถ้าเป็นคำพูดลบ มันก็จะฝังรากเป็นความเจ็บปวด และอาจกลายเป็นปมในอนาคต ถ้าใครรู้สึกว่าเคยเผลอพูดอะไรที่แรงไปกับลูกก็ไม่สายเกินไปนะคะ การขอโทษ อธิบายและปรับเปลี่ยนวิธีพูดยังช่วยได้เสมอ บางครั้งคำง่ายๆอย่าง แม่รักลูกนะ หรือพ่อภูมิใจในตัวลูก นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ลูกอยากได้ยินมากที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาจนจบนะคะ ขอให้ความสุขจงอยู่กับทุกท่านค่ะ